สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ waan wai kids fun เย้
Didn't even get to cross.
วันนี้ก็อยู่ในช่วงว่านหวายสายชิลนะครับเรื่องว่าสายชิลวันนี้ก็จะพาไปเที่ยวนะครับวันนี้จะพาไปเที่ยวพัทยาอีกแล้วนะครับ แต่เพิ่มเติมคือมีแขกมาด้วยนะครับ เย้ จาก EP ที่แล้วเนาะก็ EP เท่าไหร่เนี่ย EP ที่4แล้ว อันนี้ EP ที่แล้วก็มีมาด้วยนะครับชื่อจาริโก้นะฮะแล้วก็ มีน้องมาด้วย เดี๋ยวเราจะไปที่เดิมกันเลยนะทุกอย่างเลยนะครับแค่มีแขกมาเพิ่มโอเคคงรู้นะครับว่าที่เดิมที่แรกคือที่อะไรครับ The Crepe Cafe นั่นเองนะครับเดี๋ยวไปกันเลยไป
2,000 years later.
ตอนนี้เรามาถึง The Crepe Cafe ที่เดิมของเราแล้ว ซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในเลยนะครับตามมาทางนี้ครับผม โอเคเราจะพาสำรวจข้างในเหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้จะจำได้หรือเปล่า เปิดเพลงแล้ว ทำอะไรเนี่ย เดี๋ยว โอเคนะครับตอนนี้อาหารมาแล้วนี่
ข้าวเปล่า
อาหารมาแล้วนะครับเพื่อน เอามันมานั่งข้างนอกเนาะ ก็นี่ครับอาหารมาแล้ว มีไข่เจียวด้วยยังฟูเลย ตอนแรกนึกว่าอะไร
ปูกรอบมาก
อันเนี้ย โอเคน้ำเดิม
อิ่มแล้วครับ
นี่นะครับ
เอาเลยครับเอาสั่งไปเลยให้น้อง
เจอกันตอนกินข้าวเสร็จนะครับ โอเคนะตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับก็เลยมาเล่น
เปลนะครับนี่
ชอบดี โอเค
มันเป็นเปลเล่นๆนะครับ
มันก็เลยจะเห็นผมมันกล้องสั่นนิดนึง อุ้ยแล้วก็นั่นนะครับ มันผมเล่นเปลอยู่ครับ ใครแกว่งเรื่อยๆนะครับแกว่งกันคนเดียวเลย ไม่มีใครช่วยแกว่งนะจริงๆ ไม่มีใครช่วยแกว่งนะครับ แกว่งเอง โอเค เดี๋ยวสอนเทคนิคการแกว่งก่อนนะครับ ตอนนี้เริ่มหยุดแล้ว เดี๋ยว แล้วมันหยุดก่อนแล้วนะครับ เห็นไหมนะครับแล้วก็ นี่สมมติว่าเราขึ้นมานะ สมมติว่าเราขึ้นมานะครับ อย่างนี้ แล้วนั่งตรงกลางตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ให้จับนะครับจับนะครับสองข้างนะแนะนำ แล้วก็เอนตัวไปด้านในนิดหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ครับ ก็อีกด้านหนึ่ง ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนมันเริ่มแกว่งอย่างนี้อ๋อเป็นไง จะเริ่มแกว่งอย่างนี้เลย ทันทีเป็นตาเห็นเลยนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่ามันจะแกว่งเข้าที่แรงเท่าที่เพื่อนต้องการเลยนะ ครับผม โอเค แค่นี้เอาที่ผมจะมาบอกนะครับ อย่าลืมนะจับตรงนี้ตลอดเวลานะครับไม่งั้นมันอาจจะเกิดอันตรายต่อเพื่อนๆได้นะครับ เดี๋ยวก็ไปเจอกันที่รถเลย ไป เฮ้ย อย่าทำ
นี่นะครับ เด็กที่มาเล่นชิงช้านะครับ
ไอ้
นี่ครับ แล้วก็อีกคนนึงนะครับ โอ้โห เด็กคนนี้นะครับ นี่ก็สนุกใหญ่เลยนะครับ คนนี้สนุกใหญ่เลยครับ
ตอนนี้ก็ เตรียมไปแล้วครับนี่ เตรียมไปแล้ว ตอนนี้ก็ไปมนุษย์ถ้ำกันไปนะ ทำอะไรไม่ได้ อะไร ไปดูกันดีกว่าว่าใครวาดอะไรกันบ้างนะเอ้ยลายใช่ไหม หมายว่าอะไรอะ ตัวอะไรกันเนี่ย เฮ้ยฮะเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมเนาะ ผู้ใหญ่ยังไม่มากันเลยใช่ไหม
มือมันเยอะจังนะเดี๋ยว
อ้าว โอเคนะตอนนี้เรามาถึงเฮลแลนด์รีสอร์ทแล้วนะครับก็เฮ้ยก็ไปนอนแล้ว ตามเข้าไปดีกว่าครับ คริสต์มาสใช่ไหม
คริสต์มาสจะมาภายในวันที่ 25 แล้วเนาะ
เขาก่อนมาแล้วเจอฮาโลวีนมันใหม่ใช่ไหม
ใช่
เราก็ต้องแต่งนะคริสต์มาสเนาะ ไป เฮ้ย ตื่น 35.7 เดี๋ยวผมขอไป เช็คอินอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวก็มาเจอกันอีกตอนได้ห้องนะครับไป โอเคตอนนี้เราได้ที่พักแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปห้องเราเลยนะครับ อย่ามานี่ครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้รอระหว่างขึ้นลิฟต์นะครับตอนนี้ลิฟต์ขึ้นแล้วชั้นที่6เนาะนอน ห้องไหนเนี่ย
ไป
ไป
ไปเลี้ยว
ไปเลยเด็กๆวิ่งไปก่อนเลย
ห้องอะไรคะ
616ไปทาง
614
เฮ้ย614แล้วเหรอ
614 612
เอ้า ห้อง14แล้วเหรอคราวที่แล้วก็614เลย โอเคนะเดี๋ยวนี้ตอนนี้ไปเล่นน้ำกันเลยนะฮะ
ไปเร็วไป
พอเรียนมาแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอเค
หน้ามันตลกอะ
บทไปใช้
โอเคเดี๋ยว เราไปเจอกันตอนที่ไปสระน้ำกันเลยนะครับ โอเคนะครับการว่ายน้ำครั้งนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับคงรู้นะว่าว่ายน้ำเป็นยังไงโอเคครับไปเจอกันบนห้องเลยครับอีกวันตอนนี้ก็อีกวันหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วก็แบบกินข้าวได้เรียบร้อยแล้วเนาะก็ไม่ได้ถ่ายนะเพราะว่า กล้องอยู่อีกที่หนึ่งเนาะก็ตอนนี้ก็กำลังคุยยูทูบอยู่นะครับผมแล้วก็จาริโก้กับหวายก็กำลังเล่น โดมิโนกันอยู่ เนี่ย ต่อนะไปเรื่อยๆนะไม่มีอะไรทำ ใช่ไหม
หมายจะเล่นตึกถล่ม
หรือ
เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนตั้งเสร็จนะครับ
ค่านิดนึงนะครับเพื่อนๆอันนี้จะให้ดูของที่จาริโก้ประกอบนะครับ มานี่เลยจาริโก้ประกอบคนเดียวเนี่ยฮะ ใช่ไหม ใช่จาริโก้ประกอบคนเดียวคนนี้ เนี่ยสองคนนี้นะครับ ตัวอะไรไม่รู้
หมาป่ากับ
ใช่ฟ้าป่ากับเสือเขี้ยวดาบ ให้ดูนะครับนี่สองตัวนี้นะครับ ความสามารถพิเศษของอันนี้ก็คืออย่างนี้นะครับดูนะ
หมาป่ากับเสือดาว
ของตัวเสือเขี้ยวดาบนะครับ นี่
ตรงนี้จะเกิดใส่ฐานนะ เปิดสวิตช์มันก็จะเดินนะครับ แล้วก็ปล่อยดาบออกมาเองได้
นี่
แล้วก็จะคำรามนิดหน่อย
แล้วมันก็จะ นี่
ตัวนี้ก็มีบาซูก้าข้างหลัง
แต่ประเด็นก็คือมันกดหัวไม่ได้อันนี้คือแย่
อันนี้ทำไม่เป็นว่าให้มันเด้งมาข้างหน้ายังไง ก็เลยต้องใช้มือดันออกมาแทน ตรงนี้เป็นปีก
นี่เป็นปีกนะวันนี้ นี่ก็ เลื่อนอย่างนี้โอเคก็มาอย่างนี้นะครับเลื่อนข้างบนแล้วก็ไปอย่างนี้ อันนี้มันทำยังไงอ่ะอันนี้ออฟอยู่ อันนี้ก็
เดี๋ยวจะเลี้ยงให้สวยเลย
อันเนี้ยไม่ผมไม่รู้นะว่าอันนี้มัน เพราะมันออกมาอัตโนมัติยังไงนะครับก็เลยต้องทำอย่างนี้ไปก่อน ประกอบเสร็จยังครับ
ยังครับ
<laughs>
ว่านทำล้มไป
ขอเอฟเฟ
2ทีแล้ว
มั่วป่ะ
ไม่ได้มั่ว
ช่วย
ต้องต่อใหม่อีกรอบ นี่เพิ่งเริ่มต่อใหม่
หวายจาริโก้ทำเอง
ใช่ ก็มันมีบ้าง
เดี๋ยวขอ time speed ก็ได้
ระหว่างที่กำลังต่อโดมิโนอยู่นั้น สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น โดมิโนล้มนั่นเอง
ตอนนี้เราก็จะกลับไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงเวลาที่เราต้องเช็คเอาท์ออกกันที่แล้วนะครับผม ทุกคนมาบ๊ายบายกล้องหน่อยเร็ว
ทำให้ไหวไม่ไหวด้วยอ่ะ
จาริโก้ไปไหนแล้ววะ
ไม่ไหวเลยไม่
ซึ่งวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไป check out ก็ check out แล้วนะครับ แล้วก็ ถ้าเพื่อนอยากให้ผมไปที่ที่ไหนอีกก็คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับซึ่งวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนทั้งหมดจากช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ บ๊ายบาย